ผู้ชมครับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศก็ทำให้ชาวอินเดียเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการรับประทานอาหารเพราะว่าตอนนี้พืชผลทางการเกษตรหลายอย่างได้รับความเสียหายโดยเฉพาะมะเขือเทศจึงทำให้ราคามะเขือเทศนะครับในอินเดียพุ่งสูงขึ้นกว่า
ค่ะ
400% ทำให้หลายๆครอบครัวนะครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงเมนูอาหารแม้แต่ร้านอาหารหลายๆแห่งนะครับก็ต้องยุติการใช้มะเขือเทศในการทำอาหารด้วย การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศก็ได้ก่อให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงต่อการบริโภคอาหารของชาวอินเดียนะครับโดยเฉพาะอาหารที่ต้องมีวัตถุดิบนะครับเป็นมะเขือเทศเพราะว่าตอนนี้ราคามะเขือเทศในอินเดียนะครับพุ่งสูงขึ้นกว่า 400% แล้วโดยตอนนี้ข้อมูลนะครับบ่งชี้ว่าราคามะเขือเทศที่ขายอยู่ในกรุงนิวเดลีในสัปดาห์นี้อยู่ที่กิโลกรัมละ138 รูปีคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ60 บาทแต่ถ้าหากว่าเทียบกับราคาเมื่อปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ11 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นก็ถือว่าขึ้นมาถึง5เท่า
ค่ะ อืม คือต้องบอกว่าราคาสูงมากเลยนะแล้วก็อย่างมะเขือเทศแล้วก็พืชผักเครื่องเทศต่างๆเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญในการปรุงอาหารคนอินเดียด้วย
ใช่ครับเพราะว่าครอบครัวอินเดียหลายๆครอบครัวนะครับเขาเป็นมังสวิรัติแล้วครอบครัวที่เป็นมังสวิรัติก็มักจะใช้มะเขือเทศเป็นส่วนสำคัญนะครับในการทำอาหารซึ่งนอกจากครอบครัวทั่วไปแล้วแม้แต่ร้านอาหารแฟรนไชส์ชื่อดังอย่างแมคโดนัลด์ในอินเดียนะครับก็ขาดแคลนมะเขือเทศเหมือนกันแล้วก็ราคาวัตถุดิบที่สูงขึ้นนะครับก็ทำให้ทางแมคโดนัลด์ของอินเดียเขาประกาศออกมาเลยว่าช่วงนี้เบอร์เกอร์หรือว่าเมนูอาหารต่างๆในร้านจะไม่มีการเสิร์ฟมะเขือเทศ
ค่ะ นะคะด้านคณะกรรมการระหว่างประเทศว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยเขาระบุอย่างนี้คุณผู้ชมบอกว่าอินเดียเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบกับวิกฤตการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่เลวร้ายที่สุดและที่สำคัญเนี่ยคือกระทบกับคนกว่า 1,400 ล้านคนทั่วประเทศด้วยและประเด็นก็คือว่าประชากรของอินเดียตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือมากที่สุดในโลกด้วยเนี่ยนะคะทีนี้เนี่ยก็มีการรายงานมาว่าในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาอุณหภูมิเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างทั่วโลกก็มีอุณหภูมิร้อนจัดที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมาเลยนะคะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่อินเดียเนี่ยก็เผชิญกับเรื่องของคลื่นความร้อนในฤดูร้อนที่ปกติจะอยู่ในช่วงสักเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนแต่เมื่อไม่กี่เดือนมานี้นะคะดูเหมือนว่าจะร้อนยาวนานกว่าปกติทีนี้ก็อินเดียค่ะได้เผชิญนะคะกับคลื่นความร้อนที่ทำให้อุณหภูมิในกรุงนิวเดลีเนี่ยสูงเกิน 40 องศาเซลเซียสติดต่อกันถึง 7 วันเนี่ยนะคะก็ทำให้กระทบต่อการใช้ชีวิตมีการสั่งปิดโรงเรียนนะคะแล้วก็กระทบต่อชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับทีนี้แม้ว่าอินเดียนะครับจะเป็นประเทศที่กว้างใหญ่แต่ก็มีแค่ไม่กี่ภูมิภาคนะครับที่มีสภาวะอากาศที่เหมาะสมในการปลูกมะเขือเทศในช่วงฤดูร้อนทีนี้พอสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เลยส่งผลกระทบในระดับประเทศต่อการปลูกมะเขือเทศแล้วก็ทำให้ตลาดขาดแคลนมะเขือเทศอย่างมากในปีนี้ ซึ่งอินเดียนะครับก็เจอกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นคลื่นความร้อน ปริมาณน้ำฝนที่มีมากเหนือความคาดหมายนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรหลายอย่างได้รับผลกระทบตามไปด้วย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญนะครับก็มีการบอกว่าคลื่นความร้อนนะครับที่เกิดขึ้นอย่างคงที่ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายนปีนี้ ก็ทำให้ต้นมะเขือเทศไม่สามารถออกดอกได้ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อผลผลิตมากถึง 70% นอกจากนี้นะครับก็ยังมีผลผลิตมะเขือเทศบางส่วนที่ติดเชื้อไวรัสเข้าไปในเมล็ดด้วย ก็เลยยิ่งทำให้มะเขือเทศขาดแคลนมากขึ้นครับ
คลื่นความร้อนหรือว่า heat wave เนี่ยนะคะในช่วงนี้เนี่ยต้องถือว่าประสบปัญหาหนักมากๆในหลายประเทศไม่ใช่แค่เฉพาะในภูมิภาคเอเชียนะอย่างสเปนสักประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขาเผชิญกับคลื่นความร้อนจนทำให้อุณหภูมิเนี่ยสูงที่สุดจริงๆก็มีคนเสียชีวิตนะคะจากคลื่นความร้อนไปเยอะเหลือเกิน
ครับ